อ้าว <laughs> ใครมันชนวะ <laughs> ไม่ได้เป็นคนยิงแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยตำรวจจับได้ไงอ่ะ เฮ้ยต้องคลิกให้ตรงจังหวะด้วยถ้าคลิกเร็วก็ไม่ได้ ดูโอ้ยมีเดินด้วยดูชูมือด้วย <laughs>
Out of my face, all right?
ฉันไม่ใช่เพื่อนนะเข้าใจไว้การบอก
You got a problem?
นายมีปัญหาเหรอ <laughs> เฉยเฮ้ย Roller coaster figure action figure ได้1แต้มเหรอคืออะไร action figure คืออะไรไม่คิดเตอร์ก่อน คิ้วแตกเลย ขึ้นได้ไหม10 เหรียญ ไป อ๋อมันคือเวลาของอันนี้รถไฟ สู่ความเบื้องว้างอันไกลโพ้น ไปดิ Raise your hand คืออะไร ปล่อยมืออ๋อ <laughs> จับไว้ก่อน ต้องไปตกรถไฟแน่นอน สครีม อ๋อเมื่อเราพูดไมค์มันจะขึ้นอันนี้ด้วย มีขีดให้เราร้องได้เลยอะ cinema กดตัว R จะเป็นแบบ cinema <laughs> เป็นแบบภาพยนตร์ เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนมุมมองเลย ลองเปลี่ยนมุมมองเป็นตัว V ดิเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้เหรอมุมมองอ่ะ V กดแล้วนะ Change view มุมมองแบบเราเป็นตัวละครอ่ะ ไม่งั้นตาลายเหรอ โยฮ่าฮ่าฮ่าโย เวียนหัวเนี่ย นี่แค่นี้เหรอเนี่ย เอาอีกรอบไหม ขึ้นมาดิ เฮ้ยเพื่อนขึ้นมา เวน อยากไปเล่นชิงช้าสวรรค์ดีกว่า เพื่อนเพื่อนฉันอยากจะเล่นชิงช้าสวรรค์ <laughs> มันไม่ได้วะ น่าจะนั่งได้นะ นี่เนี่ย บัตรซบ กด E เฮ้ย เข้าไปได้ไงอ่ะ กด F เหรอ อ๋อ บอกให้กด F มั้ยไม่ใช่กด E มันเป็นตัว F อ่ะ ไป นั่งดียืนทำไม ฮัลโหลฮัลโหล เย้ เฮ้ย เราเปลี่ยนมุมมองเลยด้วย เป็นมุมมองแบบว่า เราแบบนั่งจริงๆ ไงล่ะ มันต้องเล่นได้เดี๋ยวถ้าทำมา แบบคุ้มค่า โอ้เป็นมุมมองระยะไกล ชิงช้าสวรรค์ มันจะเดินได้นะ เดินต่อยกัน ไกลไป เห็นวิวไง ตอนกลางคืนจะสวย เออ มันน่าจะแบบมีมุมมองหลายมุมมองเนาะ นี่ก็ดูได้360อะ นี่ก็ดูได้360ช้าไง นะ มีม้าหมุนด้วย อยากเล่นม้าหมุน ไม่ได้เที่ยวอ่ะ ตอนเด็กไม่ค่อยได้เที่ยว เก็บกด นี่คือม้าหมุน <laughs> เฮ้ย นี่คือชิงช้าไม่ใช่ม้าหมุน อันล่างนี่ม้าหมุนเนี่ย อยากลงไปเล่น ทำไมคนมันน้อยอย่างวะเนี่ย ใส่รายละเอียดแบบว่าเหมือนเกม The Sims ได้นะ เจ๋งไปเลย แบบสร้างบ้านน่ะ ตกแต่งบ้านเราอ่ะ วี ครบรอบแล้ว ต่อไปเราจะทำการลงไปหาดูอย่างอื่นนะ ว่ามีอะไรเล่นได้บ้าง <laughs> จุดๆอะไรวะ กด F ออก นี่มีม้าหมุนเหรอ <laughs> ทำไมโหดจังอ่ะ พามาเที่ยวเนี่ย ไม่ได้พามาฆ่าคน <laughs> บอก son of a bitch <laughs> มาดูข้างหน้ากันว่ามันมีอะไร ไปไหนมาหาเลสเตอร์เหรอ ทำภารกิจแล้วเหรอ ลบดาว โทรหาเลสเตอร์ ลบดาวได้เหรอ ทำไมวิ่งแป๊บเดียวมันเหนื่อยง่ายแล้ว อุ้ยกินไส้กรอกก่อน กินได้ไหม นี่มีคนขายของด้วย อุ้ย เนี่ยคนขายเนี่ยอะไรวะเนี่ย ม็อกช็อต มีประกาศจับเต็มเลยโจร ทบดาว200 บาทอันที่สอง เซตบอดี้อ่ะ wanted level remove เลเตอร์นี้มันเป็นแฮกเกอร์เหรอ ตัวยังไม่อึดต้องวิ่งเยอะๆใช่ไหม มันขึ้นยากมากเลยพวก stamina นะ ความสามารถ มีห้องน้ำด้วยห้องน้ำได้ไหม ปวดขี้ นี่คือร้านอาหารริมทะเลนะครับ <laughs> ตกชั้นสอง ห้องเต็ม ไม่เยอะจังวะ <laughs> นี่เพิ่งไม่ถึงหลอดเลย อะไรวะเนี่ย แต่มีหน้ามีหลอดไม่ถึงหลอดครึ่งอะ ดูอะไรอ่ะ ดูด้วยดิ กดยังไงกดดูอ่ะ ไม่เห็นมีปุ่ม <laughs> มาดูกล้องไม่ได้อ่ะ เปลี่ยนอันก่อน เวียนเลยเลเวลไม่ถึงเหรอไม่มีปุ่มอะไรให้กดเลย ดูไม่ได้เหรอ บั๊กเหี้ย กดแล้วเนี่ยกด E ต้องเปลี่ยนภาษาปะ ดูไม่ได้ปะเลเวลไม่ถึง <laughs> บัตรซบ อันล่างดูได้ไหม เฮ้ยดูกล้องไม่ได้อ่ะไม่มีปุ่มเลย เนี่ย นี่เนี่ยไอ้กล้องเฮงซวย <laughs> บั๊ก ดูไม่ได้เซ็ง ต้องตายก่อนปะ เรามีอะไรปะ ตัว E เหรอ ทำไมเราไม่มีอ่ะ ไม่มีสักปุ่ม มาโทรแจ้งตำรวจเลยฆ่าคนอ่ะ <laughs> โทรศัพท์ก่อน
I'm afraid we can't send the car there.
เอาเวรเอ้ย โทรแจ้งตำรวจก็ไม่ได้เหรอ <laughs> เผาทั้งเป็น เราจะรอดับเพลิงมาเอ้ยรอ รถพยาบาลมาช่วยชีวิตคนที่ถูกไหม้นะครับว่าเขาจะช่วยได้ไหม ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูป เฮ้ยเดี๋ยวไปดูกล้องใหม่ก่อนว่ามันได้ยัง ไม่มีอ่ะ อะไรวะ มีปุ่มตัว E เลย ดูไม่ได้วะ เลเวลไม่ถึงแล้วเนี่ย บัตรซบ ทำไมดูได้ล่ะ ดูไม่ได้ เฮ้ยใครยิงเฮ้ย ตำรวจมา ไงล่ะฆ่าคนโดนตำรวจจับ <laughs> ตำรวจมาจับแล้วเสร็จแน่ ไงล่ะโดนยิงล่ะไงล่ะคนชั่วต้องตาย <laughs> กดเต้นไงอ่ะ ตายเลย นี่ขโมยเงินได้ด้วย ให้เงินกี่บาท อะไรนะตำรวจว่าไงนะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ